สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-16 ตุลาคม 2568 ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ และจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอน อย่างน้อยๆก็2เรื่อง เพราะว่าในช่วงวันที่ 2 ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวใหญ่จะย้ายถึงเดือนธันวาคมนะคะ และการย้ายของดาวแต่ละครั้งก็มักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับแต่ละราศีรวมไปถึงชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้จะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้า เพราะทุกเรื่องล้วนแล้วแต่สำคัญ และจะบอกด้วยนะคะว่า2ข่าวดีของท่านนั้นจะมาจากไหนเผลอๆท่านจะมีข่าวดีมากกว่า2เรื่องด้วย ชาวลัคนาราศีเมถุนเอาละค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาบอกการงานของชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนแนะนำนิดนึง ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนแรงลางสังหรณ์แม่น มักจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ พยายามสวดมนต์บ่อยๆ นั่งสมาธิได้ด้วยก็จะเป็นการดี ลองดูนะคะ เพราะว่าดาวพระเกตเองก็ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงระยะเวลานี้มันจะเกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์ เกิดเรื่องราวคาดไม่ถึง ไม่คิดว่าจะได้กลับได้ และการเปลี่ยนแปลงของท่านโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ใช้คำว่าดีขึ้นแบบ คือดีจนท่านแบบงงอะนะคะ ท่านจะได้ร่วมงาน คือการงานของท่านเกิดการเปลี่ยนแปลง ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ บางท่านได้เพื่อเจ้านายใหม่ ได้หัวหน้างานคนใหม่ คนเก่าๆจะหายหน้าหายตาไป หรือว่าลาออกไปเกษียณอายุต่างๆนานาแต่ที่แน่ๆนะคะ ท่านมีเสน่ห์ค่ะ จะได้รู้จักเพื่อนใหม่มี connection เพิ่มขึ้น เป็นคนที่ไอเดียลื่นไหลนะคะ เรียนรู้หัวไว มองขาดอ่านใจคนแม่น เป็นคนที่ พูดจามีเสน่ห์ คนรักและเมตตาคนนิยมชมชอบ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเซลล์ในหน้าต่างๆ งานบริการนะคะ นักประชาสัมพันธ์นักพูด นักเขียนโอ้โหช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะงานดีขึ้นการติดต่อประสานงานการพูดคุยก็ถือว่าราบรื่นมากขึ้นมีคนคอยให้การช่วยเหลือท่านใดที่ทำงานประจำงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางท่านนะคะจะได้รับผิดชอบงานใหม่ซึ่งเป็นงานที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้รับผิดชอบ บางท่านตำแหน่งหน้าที่การทำงานจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าขยับนะคะ ท่านจะมีคนจะให้เกียรติท่านคนจะเชื่อถือในตัวท่านเชื่อมั่นในตัวท่านท่านจะ มีความ สุข ในการทำงานไม่ค่อยมีเรื่องอึดอัดใจเหมือนช่วงที่ผ่านมา ท่านใดที่ทำงานประจำพ่อค้าแม่ขายหรือไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยว่าท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะคะท่านจะมีคำว่าข่าวดีในเรื่องของการงานเหมาะแก่การพูดคุยเหมาะแก่การติดต่อผู้คนเหมาะแก่การยื่นเอกสารท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าพยายามนะคะอย่าพยายามให้ท่านนั้นเดินทางเยอะๆติดต่อผู้คนเยอะๆกระตือรือร้น หรือไม่ก็ทำเยอะๆแล้วท่านจะมีคำว่าข่าวดีเกิดขึ้น ถ้าท่านคาดหวังเรื่องอะไรมักจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะหนึ่งงานลื่นไหลมากขึ้นมีคนคอยให้การ มีคนคอยให้การช่วยเหลือท่านอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือไม่ก็เพื่อนสนิทคนที่ท่านบางคนที่เข้ามาช่วยเหลือท่านในช่วงนี้เป็นคนที่ท่านคาดไม่ถึงด้วยนะคะ มีดวงได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างรอคอยสิ่งใดจะสมหวังฉะนั้นลุยให้เต็มที่โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเอง นะคะช่วงนี้ท่านจะโดดเด่นเป็นพิเศษทีนี้ก็มาที่เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนกันบ้างชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านคะในเรื่องของการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะมีดวงได้เงินพิเศษมีรายรับเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ขายนักลงทุนหรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดช่วงนี้เงินของท่านถือว่าเข้ามาดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีโอกาสได้หยิบจับเงินจำนวนเยอะๆนะคะแต่ว่าการเงินของท่านจะเป็นลักษณะเงินหมุนแต่ก็ถือว่าท่านจะหมุนเงินได้คล่องกว่าปกติไม่ค่อยจะอึดอัดใจเรื่องของการเงินมีคนคอยช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงินมีคนช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างถ้ามีภาระหนี้สินต่างๆหรือว่ามีกำหนดที่จะต้องใช้จ่ายในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านจะมีเงินไปใช้จ่ายมีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่หนี้สินบางอย่างจะลดลงนะคะและเงินบางอย่างที่ท่านไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาได้เงินจากการเจรจาการพูดคุยการต่อรองผลประโยชน์ บางท่านก็กำลังไกล่เกลี่ยเรื่องเงินเงินทองทองจะสำเร็จนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินบอกได้เลยว่าโดดเด่นมากๆบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง นะคะมีคือพูดง่ายๆมันจะมีคำว่าได้ จะได้มากได้น้อยจะต้องได้เพิ่มนะ ไม่ใช่เงินเดือน ไม่ใช่ เงินที่มีคนให้เป็นประจำนะคะจะมีเงินพิเศษพิเศษเข้ามาถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมก็มีโอกาสได้นะคะแต่ว่า ยังไงก็อยากจะให้ท่านนั้นมองหาช่องทางการทำงานจากการใช้แรงใช้สติปัญญาดีกว่านะคะเพราะว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นชาวลัคนาราศีเมถุนถ้าท่าน พื้นกำเนิด พื้นฐานดวงไม่ดีจริงๆ โอกาสน้อยมากที่ท่านจะได้มาและได้ก็ระวังจะได้ไม่คุ้มเสีย นะคะให้ท่านเน้นที่การพูดคุยการยื่นเอกสารการติดต่อจะสำเร็จดีในช่วงระยะเวลานี้ ท่านใดที่ ตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อนะคะเป็นคนที่ ซื้อ ถ้าตั้งใจที่จะซื้อสิ่งของจะได้ซื้อเพราะท่านมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ บางท่านก็จะได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนในครอบครัวแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าช่วงนี้ท่านเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวง่ายนะคะ เป็นคนที่อารมณ์สวิงหงุดหงิดโมโหง่ายในบางวันบางวันก็นิ่งบางวันก็ อยากจะปฏิบัติธรรมบางวันก็อยากจะบวกอะไรทำนองนี้ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะและช่วงนี้ท่านมีคนเมตตานะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์มีคนให้เงินใช้มีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงินเป็นอันว่าภาระค่าใช้จ่ายต่างๆยังคงมีให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องมีรายจ่ายใหม่ๆเข้ามาและจะได้ช่วยเหลือคนรอบข้างอาจจะเป็นบุตรหลานบริวารลูกน้องหรือว่าญาติสนิทเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดเรื่องเงินเงินทองทองถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินยังไงก็ดูให้ดีๆนะคะเพราะท่านเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นระวังถูกหลอกให้โอนเงินระวังถูกหลอกยืมเงินแล้วไม่คืนท่านใดที่เป็นนักลงทุนก็จับตาดูการลงทุนให้ดีๆนะคะอย่าประมาทในเรื่องเงินเงินทองทอง เงินของเราอย่านำไปใส่ไว้ในมือใครมันจะทำให้เราเสียใจเสียความรู้สึกโดยภาพรวมมีข่าวดีข้อ2นะคะก็คือเรื่องการเงินสำหรับความรักในคนโสดค่ะความนี่ถือว่าข้อ3ด้วยนะ คนโสดชาวลัคนาราศีเมถุนช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ entertain มีเสน่ห์พูดจาอะไรนี่ก็คือเสน่ห์ในตัวของท่านน่ะบุคลิกท่าทางหรือไม่ก็คำพูดคำจาบางท่านไม่สวยไม่หล่อแต่มันจะมีเสน่ห์บางอย่างดึงดูดคนให้เข้ามาหา คนโสดถ้าเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอรักครั้งใหม่นะคะยังไงก็ดูให้ดีๆนี่จะเป็นข้อ3นะ ถือว่าเป็นข้อ3เลยล่ะสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วนะคะชีวิตคู่เป็นไปในทิศทางที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแต่ว่ารายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานคู่ครองคนรักจะเพิ่มขึ้นไม่ใช่ว่าเป็นรายจ่ายที่เสียหายเป็นรายจ่ายที่จ่ายออกไปแล้วได้ความสุขกลับมานะคะสำหรับสุขภาพระมัดระวังโรค ช่วงนี้ท่านทานอาหารอร่อยนะคะและพบปะผู้คนออกงานสังคมบ่อย ระมัดระวังน้ำหนักตัวขึ้นระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับทางเดินอาหารระวังอาหารการกินนิดนึงนะคะการทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลืออาจจะช่วยเหลือสัตว์ที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากนะคะสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยไม่มีคนดูแลน้องหมาน้องแมวจรก็ได้เห็นน้องหมาน้องแมวลำบากที่ไหนก็ถ้าช่วยเหลือโดยตรงไม่ได้ก็โทรให้มูลนิธิที่รับดูแลน้องหมาน้องแมวมาช่วยเหลือก็ได้นี่ก็เป็นการทำบุญสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆนะคะเพราะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเส้นแรงลางสังหรณ์แม่นท่านจะมองขาดอ่านใจคนได้และที่สำคัญท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยศัตรูจะแพ้ภัยตนเองนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามขอย้ำว่าถ้าท่านอยากจะทำอะไรทำได้เลยนะคะช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญพูดอ่านเขียนติดต่อผู้คนจะประสบความสำเร็จรอคอยสิ่งใดจะสมหวังมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนอย่างน้อยๆก็2เรื่องนะคะเข้ามาแน่แต่จะดีมากดีน้อยจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ